สวัสดีทุกคนค่ะ ช่วงตลาดหมีแบบนี้ทับมือกันไว้เนาะ แล้วก็หาอะไรทำผ่อนคลายจิตใจสำหรับคนที่ว่างๆนะคะ หรือหันไปตั้งใจทำงานสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ รวมถึงตัวเองด้วยนะ วันนี้ IngfahLadyCrypto นะคะ มีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆมือใหม่ และนักลงทุน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง ตี trend line หาแนวรับนะคะ การตีเส้น trend line เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญของการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะ สามารถบ่งชี้แนวโน้มของราคา การยืนยันแนวโน้มนะคะ ได้ด้วยวิธีการใช้เส้นตีเส้นนะคะ เส้น trend line ใช้เส้นแนวนอนในการตีแนวรับและแนวต้าน เป็นการหาจุดเข้าออกนั่นเอง สอง หาจุด แมค ดี ตัดกันเหนือศูนย์ หากเส้น แมค ดี ตัดเส้นสัญญาณและอยู่เหนือเส้น center line เท่ากับศูนย์นะคะ ก็คือมากกว่าศูนย์ นั่นคือจุดเข้าซื้อ กราฟบ่งบอกถึงราคากำลังเปลี่ยนเป็น uptrend นั่นเอง สาม ดูสัญญาณ Divergence โดยราคาคริปโตมีการลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่นะ indicator ที่เราใช้ดูประกอบเนี่ยกับการทำ higher low เนี่ยหรือลงมาไม่ต่ำกว่าจุดต่ำสุดเดิม หากราคาคริปโตดีดขึ้นไปเหนือเส้นต่ำสุดก่อนหน้า นั่นก็ยืนยันเป็นการเกิด bullish นะคะ bullish divergence และมีโอกาสสูงมากที่ราคาจะกลับตัวจากขาลง เปลี่ยนมาเป็นขาขึ้น indicator ที่นิยมนะคะ ในรูปแบบดังกล่าวก็คือ อาร์ เอส ไอ แมค ดี และ Stochastic นั่นเอง สี่ ตีฟิโบเน้นแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด การลากฟิโบนัชชีนะคะ จะลากจากจุด Swing High ถึง Swing Low โดยจะเน้นให้ความสำคัญอยู่ที่ระดับ สามสิบแปดจุดสอง หกสิบเอ็ดจุดแปด เพราะเป็นอัตราส่วนจาก Golden Ratio เนาะ มองว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญ และ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เป็นเป้าหมายการทำกำไร สุดท้ายค่ะ รอ Stochastic ต่ำกว่า ยี่สิบ นะ ค่า Stochastic เมื่อ cross ผ่านขึ้นมาจากโซน ยี่สิบ เป็นสัญญาการเข้าซื้อ เช่นเดียวกันถ้าหาก Stochastic cross กลับลงมาโซน แปดสิบ เป็นสัญญาการขายนั่นเอง